ไปถือไถ ไปด้วย ไปเลย
เซียนขี้กะโหลย
สวัสดีครับพ่อจะตัวโอมไว้วิถีบ้านดอนครับ
สวัสดีครับเซียนดอยขี่เลยครับ
ครับเซียนโจขี่เลยครับ
สวัสดีครับมิกกี้ขี่เลยครับ
สวัสดีครับเซียนเหลี่ยมขี่กันเลยครับสวัสดีครับเซียนแต่ขี่เลยครับสวัสดีครับเซียนหมิงขี่เลยครับ
สวัสดีครับเซียนนางขี่กันเลยครับผม
สวัสดีครับพันหมูวิถีบ้านดอนครับ ซื้อหม้อไหมพี่น้องสิลงกลางมื้อนี้แหละครับนี่ ซีเส้นหาครับนี่น้ำกำลังสิท่วมแล้วครับสิลองเบิ่งมันสิได้บ่ปลา ออกใหม่ๆเลยเดี๋ยวมอง
มาตรวจสอบมึง
ผมเก่งครับผมเก่ง ระวังเส้นจงเส้นหลิงครับ บริษัทกันดีเฮียแตกครับแล้วกันดีปลาครับ
เดี๋ยว ครับเช็คก่อนนะครับ
จวดพี่น้องจวด ยังเพียเพีย
พอตัวโชว์
อุ้ยปลาสู้ดิพ่อตัว ต้องลองเงียบจักหน่อย
จะอี
ไปครับพี่น้องกลางมองครับนี่ โอ้สีเงี้ยอะไรเถอะ
ไปดึงหยาว
ผู้ ว่า เอ้า ไม่อยู่นี่ โอ้เย็น
ได้อมบ่ไปเตยเจ้าอ่ะ
โอ้เย็น ปื๊ดเย็นครับ พี่น้องอู้ ท่านหมูกลางมองครับ ไกลๆเฮ้ยเป็นนั่นเสียนหลิงกับเสียนจมครับกำลังวานแห
โสภาเด้อ
โอ้ย พี่น้องต้มหอยครับเนี่ย
จวด
รอกลางมองครับเนี่ย กินต้มหอยไปก่อน
กับแก้มครับกับแก้ม
พันเสียนหมูเลี้ยงถึงไม่ได้ละ
โสภา
เอาพี่น้องเดี๋ยวนี้มีการเดินมาครับเนี่ยว่าสองดังที่ได้ยักตัวครับเนี่ย เช่นเอขี่ไรว่าว่าเกินสิบตัวครับผมว่าสิบตัวขึ้นเอา
ตัวลงมา
สองดังต้องได้แท้นะ
สิบตัวขึ้นกับสิบตัวลงเลยเนาะเอา รุ่นพี่น้องรุ่น เอาละ
ยามเลยยามเลยหักไปกับพ่อ เฮ้ยครับหนึ่งแล้วเอาหนึ่งแล้วเอา
เอาเบิร์ด ทุกอย่างถึงแมนแต้มเบิร์ดเอา
หนึ่งแล้วเอาเหนียว
เฮ้ย
มาคนคนเลยวะ
นี่มาไป
บ่บ่ได้บ่ได้
ชิลาอยู่
เอามาแล้วนะ สองสามเฮ้ย
เอาสามแล้วสามแล้วเอา
รุดนี่แหละ
เอา นี่
เฮ้ยเอาแล้วตัวใหญ่พ่อมา
เอาแล้วพูดพี่น้องกองเชียร์
มีการมีการเสียเลยนะครับวันนี้มีการเสีย
โทษโทษประมาณเละเอามาเลย
มีการเสียแล้วครับมีการเสีย
แน่นอนครับยังไม่ถึงครึ่งครับ
เอาเนี่ยเอามีการเสียแล้วครับ
ปนะปนะ
ตัวใหญ่เลย
มีการเสียแล้วครับพี่น้อง
แม่นบ่สามมาเลยพี่น้อง
กรรมการเบิ่งเรื่อง
ขันสิบขันสิบตัวเจ้าเนาะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โซฟา
โซฟาครับ เอามาถือ เออเบิ่งน้ำมัน พี่น้อง
ยังมาตั้มหนักยิ่งอ่ะ คือว่ามันเป็นต้อได้แต่ว่ายิงมัน
เส้นเหลืองตีกินแล้ววะ
แพ้เสียขวดน้อย
ยอมแพ้ตอนนี้เสียขวดน้อย
วันนี้
บ่ยอม
ขวดนะครับกักหนึ่งไป
ไปยังหมดยังถือถืออยู่ติดท้องตัว
เอาตอนโตเขาโตเสียเอาตัวเอาละพี่น้องให้เขาเพิ่นรู้แล้วรู้
ดีดีดี
เฮ้ย
เติมมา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 แล้วเติม
มาไหนวะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ใส่ไว้ตี
เอาบอมาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยวได้เพราะว่าได้สิบแท้
ตายบ่กูเสียแล้วบ่ยัง
มา
น้ำแพ้เจ๊กเจ๊กเขาหน่อย
เอาปลาถือพุ่นเมืองพุ่นน่ะมองจมหมดพุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะ
แม่อุ้ยคือไก่
ดีเด้
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วโอ้ยถูกกล้อง
หาแล้วเว้ย
คันคันคันรุดนี่คือจะเสียเลยดิ
หาหาแล้ว
หาแล้วอีกหาว
ครับ
เสียหน่อยจานไหนพันหมูจะปีกเนี้ยมามามา
เอ้า
งาใหม่ด้วยว้ายังได้กินด้วยบัดยังได้กินเป็นทุกอย่าง
นี่ถึงแล้วนะ
เฮ้ย
ยกยกขึ้นนะยกขึ้น
เอ้ยเอาละเอาละ
ได้รุ่นนะได้รุ่นนะ
เฮ้ย
รุ่นเว้ยได้รุ่นเว้ย
เอาละใส่ด้วยเนี่ยหกเจ็ดมา
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วพี่น้อง
เจ็ดแล้วอ๋ออีกสามอ๋อ
โอ้โหโอ้ยังบ่โอ้แข็งไงมู
เดี๋ยวไปยำของกันไหม
ลักคนตายเลย
นี่ครับได้ปิ้งให้ดอกมาแล้วได้ทอดให้ดอกเอา
สบายแต่ว่าหัวใจหวานปะยกขึ้นบางแรกถึงแล้ว
มองหมดแล้วนี่ดินี่ถือกันนี่มันนี่ดิ
เฮ้ยเอาละ
แปดแปดแล้วแปดแล้ว
เจ็ดเจ็ด
ร้านเขาเอละ
เจ็ด
เดี๋ยวตัวคืนซะ
เฮ้ย
เจ็ด
โอ้อีกสาม
ผักบ่เมื่อเอาปลาไฟนี่บ่
ผู้หาเปิดมองแก้ไก่เนาะ
เมื่อตี
นี่มอดอกเลี้ยงทั้งหมดแล้ว
กองกันอยู่สามตัวยังยังกองสามเลยจับเลย
ไม่ดี
สบายเลยนี่นี่ทำไมรับบาดเจ็บได้เลยนี่เป็นบอลนะได้บาดเจ็บ
อะไรเดี๋ยว
คุณแคทเอาบ่วะบ่แคทหรอกเนาะเรื่องไหนก็ได้อยู่แล้วนะ
เอาบ่ตีมือ
เอาบ่วะ
ออกตัวเลยเด้อ
เด้ตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยนะ
เอาแขน
เอ้ยอีหลีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
บ่แม่
เนียนคักคักเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แปดแล้วนะครับสามตัวกินนะครับ
อีกสามตัวกิน
มองหมดไป
โอ้นี่ห้อยมัดมัดแล้วนี่มัดจุกนี่แหละ
ว้า ว่าไอ้ออกตัวตัวบ่ออกตัวเนี่ยนะเป็นไงล่ะ
โอ้พี่น้องเสียเหล่าแล้วครับมันนี่ เสียเหล่าเส้นเอครับคนใหญ่หนึ่ง
แน่นอนอ่ะเนาะ
ปลาน้ำแรงปลาไม่ได้เรียนครับต้องย้ำคืนหน่อยครับคำคำน้อยถือแค่
เจ็ดเอต่อสอง
เดี๋ยวมา
ไหนไหนปลาเบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง
เอ้
ยก็เด็กจริงอยู่ครับ
เอ้ย
มาเต้นลิซ่าดีกว่า
จาด
มาถึงกี่ไปถึงไหน
ไปด้วย
ไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย แน่น่ะ
ไปถึงพี่น้อง
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เฮ้ยสิบไปสิบไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตึงยิงอ่ะเอ้า
พี่น้องเปลี่ยนแล้วครับมีสิบเอ็ดตัวครับมีคนเสียแล้ว
บอบอบอ
สิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดตัว
วันนั้นเขายามาสามทุ่มเนี่ยเสียมันปีนวะ
ตึงยิงพี่น้อง
จังมันไม่เป็นขู่ด้วยว่ะ
ครับพี่น้องรอบครับย่างครับมาถึงเลยครับ
ยังวะ
กำลังคำครับพี่น้อง
คนมันสิมานเพียงได้กับมานนะพี่น้องอืมจนที่
จานเอาหัวแม่
มาสากมาไว้ก็นี่ยังหาที่เขาเป็นเนาะ
อาสาก็หนีได้อีหลี
เรียนได้อีหลีเลย
จะเลี้ยงแค่เลยเหรอสิบเอ็ดกินหัวเลยว่ะน่ะ
คนมันสิมาน
พยายามมอง
พอมองตัวมาแล้วมันปลาเท่ากับ
อืม
ตัวพาป่ะ
ตัวพาแล้วเนาะ
มาเด้อ
บึ้งบึ้งนี่พี่น้อง
คุยหลายๆคุยเจ้า
โอ้อยู่แล้วคำเอาเถ่าตัวนี้ โอ้
ฮ่าเอาเอาเออถือเสเลย
คำคำเอาเถ่าเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ลาบ อ๋อเสียนแสนนะครับเสียนแสนโชว์เสียก่อนโชว์เสีย
อืม เจ็บอี
เสียบคือหอยนั่นบ่คือหอยบ้านบ่
คล้ายกันละ
ดิ
เฮ็ดปลาสดๆเลยนี่ไปยามมองมาหัน เฮ็ดทอดกินบ่นี่
บ่บ่น้ำมันเส้นเหลี่ยมจัดการเองเลยครับพี่น้อง
บ่หมายถึง
เที่ยพี่น้อง อือ ที่เด็ดครับ ย่างใส่
นี่ครับปลาปลาปลาคอครับ
ขอฝีมือเสียนแตกครับเสียน
ตกมาได้บ่ได้ไปไทยซ้ำ
เช่นมีกี่กี่คุย
เกี่ยว
ขอครับไม่ยี่
เกี่ยวเกี่ยว
โอ้เจียนตึงจำเจียวแล้วพี่น้องหิวเขาคักมานะว่า เอา ถือไป
อืม
ร้อยแตกเลยฮ่าเอ้ย
โสภา
ได้สิว่าโอ้ ขาโดนเลยเด้ดิ โอ้ยเฮ็ดปลาเนี่ยขาวเลยพี่น้อง
ปล่อยเข้าไป เดี๋ยว
สุดยอดสารคาม
น้ำไม่ต้อง เดี๋ยวท้องเสียสารคามคุณว่าไป
น้ำไม่ต้องกับตัวน้ำตัวรถนะ น้ำเอาไว้
เอ้ยคักโอ้ยน้ำน้ำเดี๋ยวมา ปงนะพี่น้อง
เอ้ย
เอ้ ยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้
เออมันหลายโพด
อ
เอาละเอาละหลายคน
จาน
ตีน้อยเดียวพอพอผมว่าหลายเนี่ยอ่ะพอพอพอ
เอ้ย
น้ำปลา
ได้รู้ได้ได้ไม่เสียบ
น้ำน้ำปลา น้ำปลาใส่น้อยเดียวพอ
ใส่หลายๆ
พอแล้วพอแล้ว
เออน้ำปลาใส่หลายไม่ได้มันถึงน้ำมัน
ดีครับย่างใส่ไปที่ไหน
เออใกล้สุกแล้วพี่น้องใกล้สุกแล้ว
ย่างกับ ย่างใส่ย่างกับเพาะ
คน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 
โอ้ยจังครับ
นี
บ่แม่น่นี่สุดบ่แม่นแบบนี้
มนุษย์นะแหม่
สุดกูอะ
ยอดพี่น้องโอ้ฝนกระทิโตครับล้มมือมืออยู่พี่น้อง
ปิดไฟปิดไฟไฟช่องไป
นี่ครับทอดปลาครับ นี่ครับปลากลางมองได้ครับ
ยอด เออ
จวดครับจวด
สุดยอดพี่น้องแหม
ปลาขาวครับ
มาล้างมาไปเนี่ย เทียบแตกครับ
โตเล่นเราเลย
อู้ควนหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ควนครับควน
ได้บ่ เอ้ย บ่แสบไปหาหมอพี่น้องเออจอดกินอยู่ทงกัน
นี่ปลาขาวนะครับคุณนะ ปลาขาวปลาเข็ง
อืม
ปลากาปลากาครับ
เออ
โอ้ เอาปลาไปหรอไป อืมใส่ปลาสุกก่อน
ปาเข้าไป
เขามาหาปลา
ตัวครับพี่น้อง
หา
สุภาครับ
ดีเอออย่างหมูพี่น้อง
ไปไปยางหาฟืนไม่อีกหน่อย
เอามิกกี้เอ็ง
อ๋อเจ๊ห้อยแล้วครับ
เอาจัดไปจัดไป
เอา จัง โอ้ยเอาเต่าจังเนาะเนาะ
อุ้ยรุ่นนี้แล้วไม่ต้องเอาออก
อ๋อ
ออกเนี้ย
เดี๋ยวพี่น้องตาเขาออก
ของแท้
โซบะโซบะโอ้ยสุดยอด
เฮ็ด เฮ็ดหน้าคือสิให้แท้
คนจริงคนจริง
เสียบเสียบ
บ่ตาออก
ตาบอกว่า ไอ้แกก็ฟื้นดิ
เอออย่าไปย่านน้องไปยังหรอกเออ
ตายหมดอ่ะ
เฮ็ด
แม่นแม่น
จัดไปเส้นแตก
ไม่ตายใส่บ่ จังครับ
เออ
โซบะครับ
นี่มา
เอี่ย
คำใหญ่ๆคือเบ้าเท้าเนี่ย
เนี่ย นี่
มันโสภา
อืม
ดึกตอนนี้ดึกตอนนี้ดึก
จะค้ำด้วยนะ เนี่ยพี่น้องเออน้ำจิ้มซีฟู้ด
เดี๋ยวส่งให้ในเฟซ
ยังตัวมาดูเลยแล้วว่าหอดอยู่
อือหือ แซ่บพักพี่น้อง ตัง
สองคนนะป่ะ
สุดยอด
ส่วนกันเลย
พี่น้องใส่หมูด้วยครับนี่ หมูกินหมูแล้วมื่อนี้พี่น้องเอ้ย
เจ๊ง
อ๋อ หรือบอกเกลือลงก่อนที่แหลก
มันนี่ตีกระทะเอาทัพพีมีทัพพีป่ะน่ะ
ตีนกระทะ
โสภาจอน
เดี๋ยว
โสภาพี่น้องโสภา
จอดขนาดโอ้ย
ต้องซอยจู อยู่ไก่เขียงอยู่ดิมื้อนี้อาจจะได้ซอยจูอยู่ดิ
เดี๋ยว
จังพี่น้องเบิ่งรถคำเบ้าเท้านี่
เอ้ย ปาก
อืม ยอด
เขาหนักเขาหนักเขาน้ำตาลเป็นเห็ดเลย
อืม เออ จอดจอดพี่น้อง อือหือ แกมไปเลยครับ อืมอยู่นี่กันเลย สุดยอด
ครับนี่ทอดปลาครับนี่ทอดปลาสุกแล้วอันนี้ก็ เอ้เช่นตึงขี่รถให้ไปแก้วนี่ครับนี่เช่นตึงครับนี่เห็ดแก้ว
น้ำตาล
นังปิ้งปลาครับพี่น้อง
เออดิปิ้งปลา
ปิ้งปลา
คักคักคัก
นี่ผมให้กันเลี้ยงซากครับ
ไปยังไปยังไปยังน่ะ
จะเลี้ยงครับ
ล่ำล่ำ
อันนี้อันนี้ไปยังน่ะ
คุยจะบอก
ปิ้งเยอะน่ะ
ก่อนมีคลิป
โอ้ยขอยงามๆอันนั้นเด้อ
น้ำหน่อยเที่ยง
วันนี้ตกเราเร็วๆ
ฝนตกมานี่
ฝนสิตกพี่น้องมืดคักแล้ว ว่าคำนี้ครับนะ
จัง
จับไปเหลือ
บางนี่คำเบาเท้าได้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยคำเบาแสน
แสน
นี่คำใหญ่ๆมันค่อยแซ่บสะใจ คันเลี้ยกวนเนี่ยบ่แม่น
เออเลี้ยเลี้ยเลี้ยพาเลี้ยพาเออ
จัง
ว้ายเลี้ยเราเนี่ย
เออ เออบรรยากาศวงเราพี่น้อง
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้เท่านี้แหละครับ คลิปหน้าพอกันไหม ขออย่างนี้เขาครับนี่
มาพอดูแน่พอดูแน่น่ะ
มันโสภาหรอพี่น้องมันโสภา
เอ้ยปลาดมครับปลาดม
หาบ่หาบ่
โสภาปะ
เออโสภาอยู่
เนี่ย
อะไรแล้วเนี่ย
เอาพี่น้อง คลิปนี้นี่นะครับขออนุญาตกินเขาครับ สวัสดีครับ
ครับ